สวัสดีครับนักเรียนวันนี้วันที่ 21 มกราคม 2564 เนาะวันพฤหัส เราก็จะมาทบทวนเนื้อหาของพื้นฐานนะครับ แนวข้อสอบพื้นฐานเนาะข้อที่ 1ครูจะเริ่มด้วยการหาเกรดเฉลี่ยของนางสาวแตงนะครับ วิธีการทำเกรดเฉลี่ยเนาะเขาเรียกว่าค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนัก เราจะต้องเกรดเฉลี่ยนะครับ เกรดเฉลี่ยก็คือ เกรดเฉลี่ยหรือ x bar นั่นแหละนะครับ เกรดเฉลี่ย เท่ากับจำนวนหน่วยกิตนะครับ คูณกับเกรดนะครับ บวกด้วยจำนวนหน่วยกิตคูณกับเกรดนะครับ บวกด้วยจำนวนหน่วยกิตแล้วคูณกับเกรดนะครับ แล้วก็จำนวนหน่วยกิตคูณกับเกรดนะครับ ทั้งหมดนี้หารด้วยนะครับจำนวนหน่วยกิตทั้งหมดนะครับจำได้ไหมครูเคยสอนไปแล้วเนาะอันนี้คือการทบทวนนะครับ มีในข้อสอบนะครับโอเคนะครับ ตามนี้เท่ากับด้านบนจะกลายเป็นนะครับ 3.5 ตัวแรกนะครับ บวกกับ 6 บวกกับได้เป็น 3 นะครับ บวกกับแป๊บนึงนะครับ 3.75 นะครับ 3.75 ตัวต่อไปได้เป็น 4 5 20 ได้ 2 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้หารด้วยหน่วยกิตของเราคือ 2 3 4 5 หน่วยกิตของเราคือบวกกันได้ 5 เท่ากับนะครับ 3.5 บวก 6 บวก 3.75 บวก 2 ได้ 15.25 นะครับ แล้วหารด้วย 5 ผลลัพธ์ที่ได้จึงกลายเป็น 3.05 โอเคนะครับ นี่คือเกรดเฉลี่ยของนางสาวแตง เกรดเฉลี่ย 3.05 นะครับ ต่อไปพวกเราก็ทำสีแดงนี้นะครับ สีแดงนี้คืองานข้อที่1นะครับ เกรดเฉลี่ยของนายอาร์มนะครับ ต่อไปนะครับ ทบทวนเรื่องแผนภาพต้นใบในการหาค่าเฉลี่ย มัธยฐาน ฐานนิยม คอไทที่1เดไซน์ที่ 7 เปอร์เซนไทที่ 80 นะครับ เราก็จะค่อยๆมาหาทีละอันเนาะ ขั้นแรกเราจะหาค่าเฉลี่ยก่อนละกัน ขั้นแรกหาค่าเฉลี่ยก่อนละกัน x bar เท่ากับ ค่าเฉลี่ย เราจะเอามี 10 อยู่ทั้งหมด 5 ตัว 5 คูณ 10 นะครับ วิธีลัดที่ครูเคยสอนบวกกับ 20 มีทั้งหมด 6 ตัว 6 คูณ 20 และ 30 มีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ แล้วก็ 40 มีทั้งหมด 5 ตัว 50 มีทั้งหมด 3 ตัว 60 มีทั้งหมด 5 ตัว และ 70 มีทั้งหมด 3 ตัว ยังไม่หมดนะครับ เราจะต้องบวกกับ เฉพาะหลักหน่วยก่อนนะครับ บวกกับ หลักหน่วยที่เราได้นะครับ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ จะบวกกับ นะครับ อ่ะบวกวิธีบวกหลักหน่วยครูเคยสอนแล้วเนาะ เอามาบวกกันนะครับ ตัวนี้บวกกับตัวนี้เป็น 10 นะครับ 20 นะครับ 20 30 40 50 60 นะครับ 70 70 80 80 แล้วนะครับ 80 แล้ว 90 90 90 90 100 นะครับ 100 แล้วเนาะ100 แล้ว 100 แล้ว 100 104 104 104 107 107 111 111 120 120 128 128 128 137 นะครับ ครบได้ 137 ลองบวกใหม่อีกรอบนะครับ ลองทบใหม่อีกรอบจะได้ 137 เหมือนเดิมไหม เดี๋ยวขอลองใหม่อีกรอบนึงนะครับ ตอนแรกเราได้ 137 ทดไว้ก่อนนะ รอบที่ 2 เราจะได้ไหมเวลาเราทำข้อสอบนะครับ 10 20 นะครับ 30 40 50 60 70 นะครับ 70 80 80 80 100นะครับ100แล้วเนาะ100แล้ว100 100 120 120 120 129 137โอเค137ถูกต้องครับเราได้137จริงๆนะครับเราได้137จริงๆเราก็มาเขียน137ไว้อันนี้เฉพาะหลักหน่วยบวกกันนะครับอันนี้เฉพาะหลักหน่วยบวกกันได้137ก็เขียนบวก137ไปตรงนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่มี นะครับคือตัวแรกคือ5บวก6บวก3บวก5บวก3บวก5บวก3นะครับ ทั้งหมดเท่านี้ก้อนที่1ได้นะครับ50บวก120บวก90บวก200บวก150บวก300บวก210และบวก137ทั้งหมดนี้หารด้วย5บวก6 11บวก3เป็น14 14บวก5เป็น19 19บวก3เป็น22 22บวก5เป็น27 27บวก3เป็น30นะครับทั้งหมดมี30ตัว จากนั้นเราจึงได้เป็นข้างบนนะครับ170บวก290บวก450บวก210บวก137เท่ากับ1257ส่วน30ขอลองหารอีกสักหนึ่งรอบขอลองบวกอีกสักหนึ่งรอบนะครับ170บวก290บวก450บวก210บวก137 1257ถูกแล้วครับหาร30ได้ 41.9 นะครับได้แล้ว ค่าเฉลี่ยคือ 41.9 ต่อไปเราจะหาเม็ด เพราะว่านะครับ ตำแหน่งอย่าลืมนะครับตำแหน่งเม็ดเท่ากับ30บวก1ส่วน2จึงได้เป็นตำแหน่งที่ 15.5 นับมาครับ 15.5 อยู่ตรงไหน อันแรกมี 5 อันที่2มี 6 เป็น 11 ตำแหน่ง อันที่3มี 3 เป็น 14 ตำแหน่ง 14 ตำแหน่ง 15 ตำแหน่งอยู่ตรงนี้ ตำแหน่งที่ 15 อยู่ตรงนี้ และตำแหน่งที่ 16 อยู่ตรงนี้ จากนั้นเม็ดก็จะได้เป็น มัธยฐานก็จะมีค่าเป็น 40 บวก 40 หาร 2 เพราะว่าอยู่กึ่งกลางระหว่างตำแหน่งที่ 15 กับตำแหน่งที่ 16 นะครับ มีค่าเป็น 40 เช่นเดิม ต่อไปมอดหรือฐานนิยม ฐานนิยมเอาตัวที่ซ้ำกันมากที่สุดมองเห็นแล้วคือ 23 ครับ เสร็จนะครับ 3 ตัวนี้ ยังขาดอยู่แค่ 2 ตัวคืออีก 3 ตัวคือ Q1 D7 และ P80 นะครับมอดก็คือ 23 นะมีทั้งหมด 3 ตัว นะครับ ไปหน้าถัดไปจะไปหา Q1 D7 และ P80 จากโจทย์เดิมนะครับ ต่อไปเหลือแค่ 3 ก้อนที่เราจะต้องหา เริ่มขั้นตอนในการหาอันที่ 1 ครับ คือหา Q1 ก่อน เพราะว่า ตำแหน่ง Q1 เกิดจาก 1 ใน 4 คูณจำนวนทั้งหมด มีกี่ตัวเนาะอันแรกมี 5 อันที่ 2 มี 6อ๋อมี 30 ตัวเราหาแล้วเนาะตั้งแต่แรก โอเคครับ 30 ตัวจำได้แล้ว เราหาตั้งแต่แรกแล้ว 30 บวก 1 นะครับ อย่าลืมบวก 1 นะ เป็น 31 หารด้วย 4 ได้ 7.75 ครูเคยสอนสูตรวิธีหาลัดให้พวกเธอแล้วคือ Q1 คือการนำ ตัวที่ 7.75 นับมาก่อน 5 ตัวที่ 7 คือนี่ตัวนี้ ตัวที่ 8 คือตัวนี้ จาก 7 ไป 8 มันเพิ่มไหม นะครับ จาก 7 ไป 8 มันเพิ่มไหม ไม่เพิ่ม เพราะว่ามันเป็น 23 อยู่เหมือนเดิม เรียงอย่าลืมเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะครับ อย่าลืมนะครับ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก ในเมื่อไม่เพิ่ม เราก็จะได้เป็น ตำแหน่งที่ 7 ก็คือ 23 ตั้งก่อน บวกกับสูตรลัดครูบอกอย่างนี้นะ นำ 0.75 ทศนิยมที่มันเพิ่มคูณ จาก 23 ไป 23 เพิ่ม 0 อย่าลืมนะครับ แล้วหาร 1 เสมอ ก็จะได้ค่าเท่ากับ 23 บวก 0 ดังนั้น Q1 จึงมีค่าเป็น 23 เหมือนเดิมครับ อ่ะ มาดู Q2 มั่ง เอ้ย มาดู D7 มั่ง เพราะว่า ตำแหน่ง D7 คือ 7 ส่วน 10 เดไซก็ส่วน 10 นะครับ คอไทยก็ส่วน 4 คูณ 30 บวก 1 เหมือนเดิมนะครับ ได้เป็น 31 คูณ 7 ได้ 21.1 นะครับ ได้ตำแหน่งที่ 21.1 นับมาอีก 21.1 อยู่ไหน ตัวนี้มี 5 ตัวนี้มี 6 ตัวนี้มี 3 ตัวนี้มีอีก 5 รวมแล้วเป็น 11 19 11 11บวก8เป็น19ตัวนี้เป็น20 21 22สังเกตไหม21กับ22ก็ยังคงเป็น58อยู่เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปเลยดังนั้น Q D7 จึงตอบเลยว่าเป็น58ถ้าไม่เปลี่ยนไปก็ตอบเลยได้เลยนะครับไม่ต้องคำนวณก็ได้ได้คำตอบเลย ต่อไปตัวสุดท้ายคือ P80 เพราะว่า ตำแหน่ง P80 เปอร์เซ็นต์ไทที่80คือ80ส่วน100คูณ30บวก1เหมือนเดิม นะครับ30บวก1เหมือนเดิมกลายเป็น80คูณ31หาร100ได้ตำแหน่งที่ 24.8 นะครับ 24.8 นับมาอีก22 23 24 25เห็นไหม24กับ25ต่างกันอยู่1เราจึงใช้สูตรที่เราเรียนมาว่า P 80เอา64ตั้ง64คือตัว มันจะอยู่ระหว่าง64กับ65เท่าบวกกับ 0.8 คูณ64กับ65ต่างกันอยู่1นะครับแล้วมันจะหาร1ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ จึงมีค่าเป็น64บวก 0.8 P80 จึงตอบเป็น 64.8 นะครับ 64.8 โอเคหาได้ทั้งหมดแล้วนะครับ Q1 D7 และ P80 อันนี้มีในข้อสอบนะครับ ต่อไปตัวอย่างสุดท้าย อันนี้คือที่เธอทำนะครับเธอต้องทำตามนี้นะครับสีแดงนี่คือเธอต้องทำ แบบฝึกหัดนะครับ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายก็คือหาค่าเฉลี่ยครับ หาค่าเฉลี่ยโดยใช้สูตรทอนข้อมูลนะครับ ตัวนี้จะสร้างช่องมาเพิ่มมา2ช่องคือ D กับ FD จากนั้นให้ช่องตรงกลางเป็น0เนาะตามที่ครูเคยสอน0ขึ้นมาก็เป็นลบ1ลบ2ลบ3จำได้ไหมแล้วก็เป็น1เป็น2เป็น3เป็น4คูณ f คูณ d ได้0ได้ลบ8ได้ลบ14ได้ลบ6ได้5ได้8ได้18ได้12บวกกันครับ จากนี่ถึงนี่ บวกกันได้38 43จากนี่ถึงนี่บวกกันได้ ลบ28ลบ28กับ43 43ลบ28 43ลบ28ได้ 43ลบ28ได้15นะครับได้แล้วครับตรงนี้คือซิกมา FD คือ15นะครับอ่ะต่อไป เราได้แล้วเราก็เข้าสูตร วิธีทำ ค่าเฉลี่ยคือ x bar x bar คือ a บวก i คูณซิกมา fd หาร ซิกมา f นะครับความถี่ทั้งหมด a ก็คือจุดกึ่งกลางชั้นที่เราให้เป็น0 130ถึง139นับมา30 31 32 33 34 134.5นะครับจุดกึ่งกลางชั้น จุดกึ่งกลางชั้นตรงนี้นะครับ จำได้ไหม a คือตัวนี้ 134.5 บวก i ความกว้างคือ10ซิกมา fd คือ15ผลรวมความถี่ทั้งหมดที่มีคือ ผลรวมความถี่ทั้งหมดที่มีคือนะครับ บวกกันก่อน9เดี๋ยวเอาใหม่นะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะ10 20 30 30 30 39 44เอาใหม่นะครับ10 20 30 39 44โอเค44โอเคนะครับ150หาร44ตอบทศนิยม3ตำแหน่งก็พอนะครับเวลาทำข้อสอบ2ตำแหน่งหรือ3ตำแหน่งก็ได้นะครับได้เป็น 3.41 แล้วกัน2ตำแหน่งแล้วกันนะครับบวกกับ 134.5 คำตอบที่ได้คือ 137.91 นะครับ ค่าเฉลี่ยนะเสร็จเรียบร้อยอันนี้หาแต่ค่าเฉลี่ยก็พอนะครับเพราะว่าข้อสอบออกแต่ค่าเฉลี่ย โอเคนะครับแบบทอนข้อมูลแบบนี้นะครับ ต่อไปพวกเราก็ทำหน้านี้นะครับสร้างมาอีก2ช่องคือช่อง D กับ FD โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทวนเพิ่มเติมอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวดูกันว่าอาทิตย์หน้าจะเปิดเรียนปกติหรือเปล่าแล้วจะสอบกันยังไงถ้าเกิดว่าเปิดไม่ได้ครูจะจัดการสอบโดย อาจจะให้ ทำอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวครูไปคิดมาก่อนโอเคนะครับตามนั้น ขอให้พวกเรารักษาสุขภาพนะแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ